โอ้ยอีกครั้งแล้วครับวันนี้นะครับ ประปาของเรา เป็นชาอูหลงเลยดูดิ อันนี้ใครอยากกินชาเย็นก็เอานมใส่เข้าไปเลย <laughs> ดูสีดิ เห็นกันชัดๆนะครับนี่คือสีน้ำประปา อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราโชคดีจะทดสอบเครื่องกรองน้ำของเราเลย สดๆไม่ต้องใช้สีผสมอาหารหยดแต่อย่างใด ให้ดูกันอย่างนี้เลย เอาละครับเปลี่ยนเป็นหัวกรองนะครับ เครื่องกรองทำงานนะครับ ทำสีไว้ก่อนนะครับเริ่มใหม่เลยดูของเรา ล้างสักนิดนึง กรองแล้วครับ สงสัยวันนี้ต้องใช้น้ำกรองแปรงฟันอาบน้ำซะละล้างหน้า เอาไว้ใส่สะอาดขอบคุณพระเจ้า วันนี้เราได้อาบน้ำเครื่องกรองแน่นอน แปรงฟันล้างหน้า โชคดีไป ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีอีสปริงที่บ้านนะครับวันนี้ท่านรอดนะครับ เครื่องกรองน้ำแบบอื่นไม่แน่ใจนะครับ ใสสะอาด